ลิซ่า BLACKPINK เผยความรู้สึกในใจต่อหน้าบลิงค์ชาวไทย จนเกือบร้องไห้กลางเวที ทำเอาชาวบลิงค์กรี๊ดลั่นฮอลล์ทีเดียวค่ะ หลังจากลิซ่า BLACKPINK ได้บินลัดฟ้ากลับไทย มาร่วมงานอีเวนต์ What Lisa TrueID เปิดตัวแบรนด์แอมบาสเดอร์กลุ่มทรูคนใหม่ ที่ห้างสรรพสินค้าไอคอนสยามเมื่อช่วงเวลา 16 นาฬิกาของวันศุกร์ที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมา พร้อมกับเตรียมตัวจัดคอนเสิร์ต BLACKPINK World Tour Born Pink in Bangkok Encore ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 27-28 พฤษภาคมนี้อีกด้วยโดยภายในงาน What Lisa TrueID ก็มีบลิงค์ที่มาร่วมงานและรอคอยที่จะได้เจอสาวลิซ่าเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ ในขณะที่สาวลิซ่านั้นก็ปรากฏตัวด้วยชุดสีดำแดง เปิดไหล่กางเกงขายาว สวยเซ็กซี่ไม่เบา เล่นเอาแฟนๆนั้นกรี๊ดสนั่นทั้งนี้เหล่าแฟนๆยังพากันติดแฮชแท็กลิซ่า BLACKPINK จนติดเทรนด์ในทวิตเตอร์พร้อมเผยโมเมนต์น่ารักน่ารักจากการตอบคำถามและพูดคุยกับเหล่าแฟนคลับของสาวลิซ่ามาแชร์ลงในโซเชียลอย่างมากมาย วันนี้เราเลยจะขอรวบรวมโมเมนต์น่ารักน่ารักในช่วงตอบคำถามของสาวลิซ่ามาฝากกัน ในขณะที่ก็มีบางคำถามที่เจ้าตัวนั้นซึ้งจนเกือบจะร้องไห้ แต่จะมีคำถามอะไรบ้างนั้นมารับชมกันเลยค่ะ โดยในคำถามแรกดีเจนุ้ยพิธีกรในงาน ได้ถามเธอเกี่ยวกับความชื่นชอบในการดูสิ่งบันเทิงออนไลน์ผ่าน True ID ในช่วงนี้เธอชอบดูอะไรที่สุด สาวลิซ่ากล่าวว่าปกติจะชอบดูภาพยนตร์หรือซีรีส์เกาหลี แต่ช่วงนี้จะติดการ์ตูนแอนิเมชันมากๆ พอหลังจากเครียดจากการทำงาน ก็อยากจะดูอะไรที่ผ่อนคลาย ส่วนแนวที่ชอบก็จะเป็นแนวผจญภัย หรือแฟนตาซีที่มีพลังวิเศษนั่นเอง งานนี้ดีเจนุ้ยเลยถามต่อว่าถ้าลิซ่ามีพลังวิเศษลิซ่าอยากจะมีพลังอะไร คำถามนี้ทำเอาสาวลิซ่านั้นดูคิดหนักไปช่วงหนึ่ง ก่อนจะตอบว่าอยากมีพลังวาร์ปหายตัวไปมาได้ โดยให้เหตุผลว่าช่วงนี้เดินทางบ่อย ขึ้นเครื่องบิน 6 ชั่วโมงถึง 12 ชั่วโมงไม่ไหวจริงๆ แล้วที่สำคัญอยากจะวาร์ปมาไทยบ่อยๆ เพราะคิดถึงแฟนๆชาวไทยทุกคนนั่นเอง เรียกได้ว่าปากหวานสุดๆเลยล่ะค่ะสาวคนนี้
ใช่แล้วก็แบบอยากวับกลับมาไทยบ่อยๆด้วยค่ะคิดถึง
ซึ่งครั้งนี้เธอก็ยังถูกถามถึงมิวสิกวิดีโอเพลงลาลิสาของเธอที่นำเสนอชุดไทยใส่เข้าไปใน MV จนสร้างประวัติศาสตร์ทำเอาชุดไทยและชฎาขายหมดเกลี้ยงตลาด ซึ่งจากปรากฏการณ์นี้เธอรู้สึกอย่างไรบ้าง สาวลิซ่าก็ได้ตอบว่ามันคือความภูมิใจเล็กๆน้อยๆของเธอที่ได้ใส่ชุดไทยใน MV เพื่อให้ทุกคนทั่วโลกได้เห็นความเป็นไทย ซึ่งในขณะนั้นแฟนๆก็ปรบมือชื่นชมขึ้นมาทำเอาสาวลิซ่าลั่นกลางหอว่าจะร้องไห้พร้อมกับเอามือขึ้นมาปิดหน้าเลยทีเดียว
เราได้ใส่ชุดไทยใน MV ของเราแล้วแบบทั่วโลกได้เห็นอะไรเงี้ย <laughs> โอ๊ยจะร้องไห้ ภูมิใจค่ะภูมิใจจริงๆ
ทั้งนี้อีกหนึ่งคำถามชวนซึ้งใจก็คงจะหนีไม่พ้นประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่ของสี่สาว BLACKPINK ที่ได้มีโอกาสไปเป็น headliner เปิดงานเทศกาลดนตรีระดับโลกอย่างโคเชล่า 2023 เมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา ซึ่งสาวลิซ่าก็ได้เผยถึงความรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ไม่เคยคิดว่าจะได้กลับไปโชว์งานนั้นอีก และเป็นงานที่ใหญ่กว่าเดิม เพราะเธอจำได้ว่าเมื่อตอนปี 2019 เป็นเวทีเล็กๆที่เธอภูมิใจที่สุด แต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะให้โอกาสไปอีกครั้ง และเป็นเวทีที่ใหญ่เป็น headliner ที่ศิลปินเอเชียยังไม่เคยมีโอกาสได้ขึ้น แต่ในจังหวะนั้นสาวลิซ่ายังพูดไม่ทันจบ แฟนๆก็กรี๊ดและปรบมือเสียงดัง ทำเอาสาวลิซ่านั้นพึมพำว่าจะร้องไห้อีกรอบเลยล่ะค่ะ
แต่ว่าไม่คิดว่าเขาจะให้โอกาสนั้นกับพวกเราอีกครั้ง แล้วมันเป็นเวทีที่เป็น headliner ที่เอเชียไม่เคยได้ คือดีใจมาก
ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่แค่สาวลิซ่าที่ภูมิใจ แต่เหล่าแฟนๆทุกคนก็รู้สึกภูมิใจในตัวสาวลิซ่าและ BLACKPINK ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากมายขนาดนี้ และที่สำคัญสาวลิซ่ายังเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคนด้วยเช่นกัน